ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ shop Ululu นะคะ จะมานำเสนอ DIY กล่องของขวัญนะคะสำหรับวันวาเลนไทน์ที่ใกล้จะถึงนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำอุปกรณ์ในการทำนะคะ ก็คืออันดับแรกเลยคือตัว Wax Stamper นะคะ นี่ก็จะเป็นกล่องนะคะ ข้างในก็จะเป็นตัว Stamper นะคะ ที่มีคำว่า Love นะคะ แล้วก็ข้างในกล่องเนี่ยก็จะมีตัวแว็กซ์2สีด้วยกันนะคะ สีทองแล้วก็สีเทาค่ะ ที่มาพร้อมกับกล่องนะคะ ค่ะสำหรับอันนี้นะคะก็จะเป็นตัวสแตมป์ที่เป็นตัวอักษรนะ ก็อันต่อไปก็จะเป็นตัว ink pad ค่ะ หรือว่าหมึกที่เราจะเอามาใช้ปั๊มกับตัวกล่องนะคะ อันนี้ที่เลือกมาก็จะเป็นเฉดสีชมพูนะคะ แล้วก็นี้ก็จะเป็น wax stamper ค่ะ ซึ่งทางของ Shop Ulu เองนะคะ ก็จะมีหลายสีให้เลือกเหมือนกันค่ะ ลองเข้าไปดูทางเว็บไซต์ได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเทียนนะคะ ที่เราจะเอามาใช้ละลายตัว wax stamper นะคะสำหรับอันนี้ก็จะเป็นตัวเทปนะคะ